สองหนึ่งสองสาม ครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ DizzidiotS นะครับ ตอนนี้เราไม่อยู่กับในเกม DizzidiotS ภาค เออไม่ใช่
ไอ Portal
ใน Portal
The Realm of Nine Portal
อ่า
อยู่
ด่านที่
แบบ
ในเดอะ
สาม
ด่านที่สามแล้วด่านที่สองเราเล่นไปโคตรนานวันนี้มีแขกรับเชิญด้วยใช่เปล่า
เดี๋ยวเชิญไหน
เกิน
แขกรับ
ใคร
เดี๋ยวมาใส่ไว้
เชิญ มา
ใครว่า
ใครไม่
คุณมินอส เอ็กดี
ไปกันยังจะไปกันยัง
นอสไอ้นอส
ไปไปไปอะไรอะ
อ๋อย
โอเค ครับมาเข้า
What are you doing
What are you
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เข้าประตู
doing
do in มัน <laughs> มันเขียนว่า
กัน
do in อะ
เขาแบบเขียนให้มันนี่ไง
Playing game เกิน เกิน
ใช้
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
เซนอบิดาทริปเป็นไงเป็นไงขาเราเปลี่ยนปะขาเราเปลี่ยนยังขาเราเปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูตกใจ
ใจ
เอาเกินเราค้าง
เจมาดิ
อ๋อ มันอยู่ใน portal กูก็งง
เออตอนแรกกู
อ้าวทำไมมันเป็น first per ไอ้ third person
เอ้า
เป็นไงขาเราเปลี่ยนปะ
เอาหวัดดีหวัดดี
ใช่เหรอเป็น first person เหรอ
เออเออมันเป็นบุคคลที่สามอ่ะเฮ้ยทำไมกูตัวดำปีเลย
ตัวที่สามได้
เฮ้ย
เออเออว่ะ
ไอ้ตัวมันเปลี่ยนไง
เป็นตอนไหนวะ
ตัวมันเปลี่ยนดิ
เออว่ะทำไมมันไม่ใช่เป็นมันไม่เป็น first person วะ
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างงี้วะ มันก็ก็ดีเอ้ยมันมืดนะเว้ยเรามองไม่เห็นนะเว้ย
หัวไฟสีขาว
ทำไมเราแหลกจังวะเกิน
ไฟสีขาว เอาขวาร้าย
เราโคตร
ไปเลยเปล่า
ซ้ายดี
แหลกอะ
แบบแบบนี้คนคนสร้างขี้เกียจเปล่า
เกิน
ไม่ใช่หรอกมั้ง
เกินเราแหลกมากเลยเนี่ย
ว่าเขาตั้งใจอะไรเปล่าตั้งใจแล้วว่าแบบถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะกลับมาล็อก
เออเนี่ยพอพอพอปรับ first person ไม่ได้เพราะมันปรับ first person ไม่ได้
แล้วกูจะแต่งตัวดำมาทำไมวะเกิน
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
เออ
น่าจะขาวนะ
ก็แค่เอาปีก
ใครใคร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออก
อะใครใคร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ได้แล้ว
แดง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปล่า
เหลืองส้มเขียว
กูรู้สึกขาดใครไปคนนึง
ฮะ
ขาดเราเนี่ยแหละ
อ้าวอ้าว
ไอ้พูดไอพีอ่ะพูดอยู่นี่ว่ะตัว
<laughs>
พุดแม่งเนียนเลย
แล้วใครแต่งตัวสีดำเนี่ยสรุป
พุดแม่งเนียนเลย
ไอ้พุทธไง
แน่แน่กูเดินกูเดินเข้าไปที่มืดๆแล้วกูแบบยืนเนียน
ไม่ไม่ตอนแรกอ่ะไอไอพุทธมี Silver Chariot เว้ยแล้วไอพุทธมีมี Requiem อ่ะเจอ Requiem Arrow
ลองปิด ไฟเอ้ยทุกคนลองปิดไฟดิทุกคนลองปิดไฟดิทุกคนลองปิดไฟดิ
ปิดไฟดิปิดไฟดิปิดไฟดิ
เรื่อง
ปิดไฟดิปิดไฟดิปิดไฟดิ
เฮ้ยเราอยู่ข้างหน้า
เอามันแก้วแสงสว่างอยู่นี่วะไม่ไม่มัน
ปิดไฟดิไอ้ดอนไอ้ดอนปิดไฟดิ
ท่าเรือท่าเรือ
เข้าเรือ
เฮ้ยอยู่ดีๆก็ลื่นอยู่ดีๆก็ลื่น
ว่า
เฮ้ยท่าเรือว่ะ
เฮ้ยงงว่ะ
ท่าเรือว่ะท่าเรือว่ะ
ไอ้ข้างหน้าเป็นต้นไม้อะไรเอ้ยอะไรวะหรือแมปมัน
เดี๋ยว
เห็น
ยังไม่โหลดวะ
เฮ้ยพี่มากพระโขนงปะเนี่ย
อุ้ย มีสตอบุ๊กด้วยมีสตอด้วย
เฮ้ยนั่งได้ด้วย
ลงเรือ
นั่งได้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงเรือ
เอาเราเราเราตกเราตกน้ำเอาตกน้ำเลื่อนรถตกน้ำ
เอาไง อ๋อ
มันเป็นนี่มันก็นานมากนะตั้งแต่ฉันได้
เลื่อนรถตกน้ำเลื่อนรถ ตกน้ำเลื่อนรถตกน้ำเลื่อนรถช่วยด้วยช่วยด้วยตกน้ำเลื่อนรถ
กินปลาแปลกๆเข้าไป
อ๋อจดจุดเทียน
ช่วยด้วย
กูเลย
ได้
เอ้ยเราตายแล้ว
บอกฉันว่าน่าจะเป็น
ลงเรือเร็วลงเรือ
เราตาย
ไวรัส
ลง
แล้ว
เอ้าตายแล้ว
คุณจะกลัวอะไรไอ้ตุนไม่ใช่กูน
เฮ้ยหน้าอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยหน้าอะไรอ่ะ
รัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไงทำไง
อะไรอะไร
พักเรือสอง
ไอ้อะไรอ่ะเฮ้ย
กูยังไม่เห็น
คันหน้าตาย
ก็ซิล่าก็ซิล่า
กูยังไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่อยู่นู่นไม่อยู่นู่นสวนทางกับมันสวนทางกับมัน
ไหน กู
ไหน
เนี่ย
ยังไม่เห็น
วะอยู่ไหนวะเกินยังไม่ได้เห็นเลยเลย
เราต้องไปทางไหนอ่ะ
เออกูยังไม่เห็น
เออ
แม่มึงซูมออกดิ
มันเลย
เปิดกราฟิกดีมันเปิดกราฟิกดี
อย่าซูม first person ดิ กู
เราก็
ซูม
ปรับมัน
เปิดแล้วเนี่ย
ยังไงกูเป็น
ปรับมันก็ตัน
เราเปิดครึ่งนึงเนี่ยเกินเราเปิด
first person เนี่ย
เออมันมองมา
ครึ่งนึง
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันมองมาเฮ้ยมันมอง
เออเออ
กูมันลอยน้ำได้เลย
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วเอเลี่ยนเอเลี่ยน
เออเออเชี่ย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  เฮ้ยแปลง
หนี
เขียว
อ่าน
เอา
อือเลย
ยังอ่านยังอ่านยังเนี่ย
ต้นไม้
อัดแล้วอัดแล้วอัดแล้ว
เฮ้ยเชี่ยมันจะมองเห็นเราปะวะ
เดี๋ยว
เอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หายออกหายออก
ไอ้ตัดอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
มันมาแล้ว
อะไรของกู
ไปไปไปอะไรเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
มันไปแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะมองกูมันจะมองกู
ไปพ่อมึงแล้วเอ้ย
ไปไป
เฮ้ยกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมที่สวนทางกับมัน
ของพวกมึงพายติดอะไรกันเนี่ย
ไอ้ก็เรากลับก่อนอย่าเพิ่ง
ดูไอ้ต้นไผ่อย่างกับคนเมาอ่ะดูดิ
ติดบาเรียไหมมันติดบาเรียเว้ย
เฮ้ยขึ้น
เอ้า
เออจะเอาไปหามันทำไม
มา
เอาไปหามันทำไมลบ
เอ้ยมันมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วมัน
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมันมาแล้ว ไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย
เลี้ยวนี้เลี้ยวขวา
เลี้ยวถ่ายมันตันข้างขวามันตัน
ก็ซิล่า เออถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเป็นทางนี้แหละเออ
โอ้ย
เอ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้ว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 
เลย
มันมาแล้วเฮ้ยยัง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 
เอามันมันหันหนีมันหัน
วิ่ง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 
มันหยุดมันหยุด
หนีเว้ย มันหันหนีมันหันหนี
ไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย
มันไม่ตาย
พอดี
สวยสวยมันไม่ตายไม่ตายเออทำบุญด้วยอะไร
เฮ้ยรอดได้ไงเฮ้ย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 มันใกล้มาอีกแล้วมันใกล้มาอีกแล้ว
ไปเลี้ยวหนีเลี้ยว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 
มันใกล้เฮ้ยชนอะไรเฮ้ยชนอะไร
ขึ้น
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอา
ไปมันมาแล้ว
เจ้าเกิด
มันมาแล้วมันมา
ครับ
มันตามพวก
แล้ว
เอ้ย
มึงอ่ะมันตามพวกมึงอย่างเดียวเลย
ทำไมครับโทรหาอะไรเบอร์เหรอ
ยัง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 เฮ้ยมึงจะดันกู
ไป
วิ่งตามมันวิ่งตามล็อกมันวิ่งตามล็อก
ทำไมตุนเป็นอะไร
หาเบอร์อะไรนะ
มันไป
ทันมึงขับตายแล้วของมึงเนี่ยไม่รู้เรื่อง
ศูนย์เก้าแปดนะ โทรแล้วครับ
เฮ้ยตูดมึงเป็นอะไรเอ้า
เลย รถ
เกิน
รถ วี เอส ลาวาไม่เคยดูเหรอ
ทำไมมึงวิ่งเร็วกว่ากูมีรถด้วยเนี่ยมีรถวิ่งเร็ว
เฮ้ยเอ้ยกลับมาทาง
เฮ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ย
อะไรอะไรอะไร
เดิมโมกลับมาทางเดิมโม
อะไร
ตกใจประตูเสียงประตูปิด
โอ้ย
อุ้ยโอ้โหนี่ไงโอ้โหเรา
ประตูปิดคอนเทนต์
first person ด้วย
เป็นไงป่าเป็น
ประตูปิด
first person
แค่ตกใจสะดุ้งเลย
เออสะดุ้งจริงจะบิง
กลับมาด่านแรกกันมากลับมาด่านแรกแต่มีผี
กลับมาที่ปิด
สำรวจ
กลับ
ไหนล่ะ
เฉยๆ
มาที่ปิดคอนเทนต์
ไม่มีหลังคา
งัดบ้านงัด
สำรวจเฉย เอ้ยนี่อะไรอ่ะเอ้
ไม่มีอะไร
งัดบ้าน
ยเก็บอะไรได้ไม่รู้อ่ะ
ชนบ้านดิชนบ้านดิชนบ้าน
เออคอลเลบคอลเลบเออคอ เก็บเก็บ
คอนแลบ
ไอ้คอเล็ก
เก็บเลย
<laughs> คอนแลบเหรอคอนแลบอีกแล้วเหรอ
ยืนบนบ้านเป็นไงตึงเมา
ไงบนพื้น
คุยเรื่องคอนแลบ
เนี่ยยืนบนบ้าน
บนพื้น
เอ้ยเนี่ยมันเก็บอันนี้ได้ปะเออได้นี่หว่า
เนี่ยยืนบนบ้านตึงเมาเฮ้ยเสียงใครอีกร้อง เสียงยังไงวะ
คนครบปะเนี่ยครบปะเนี่ย
ไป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 
อย่าหล่นนะเว้ยอย่าหล่นนะเว้ยเอ้ยมันอ๋อมันบล็อกมันบล็อกมันบล็อก
เข้าเข้าเข้าปราสาทเยอะเหรอวะ
อย่าหล่นนะอย่าหล่นนะอย่าหล่นอย่าเดิน
มันบล็อกมันบล็อกไม่มัน
เดี๋ยว
เก็บอันนี้ด้วยเก็บอันนี้ด้วยเก็บอันนี้ด้วย
ตรงไหนตรงไหน เอ้ยไม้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 
ไหนไหนไหน
เกินให้ทำอะไรเนี่ย
ไหนเนี่ย
ห้ามเล่น
ต้องต้องเหลือคนเดียวเปล่าเหลือคนเดียวแล้วผีมา
เฮ้ยนี่ไม้
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
นี่ไง
ไม้นี่ไม้ไม้
เฮ้ยโปปะเนี่ย
เจอไม้เจอไม้
เฮ้ยลองลอง
อย่าโดน
เอาบันไดมาไว้เผื่อ
แต่มี
แต่มีแต่น้ำ
ขึ้นเปล่าแบบ
ไม่ไม่มี
damage
fall damage แต่ว่าโดนน้ำเลือดลดก็คืออะไรวะ
ก็น้ำมันสร้าง
น้ำ
จมน้ำนะจมน้ำจมน้ำ
ขึ้น ไม่สืบ
อ๋อนี่ไงให้ต่อให้ต่อบันไดเปล่า
เออต่อบันไดเนี่ยที่เราเก็บ
เราเอ้าเราเราเราต่อบันไดยังไงอ่ะ
เออ
เอามึงขึ้น
กด E ป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไม่ได้เหรอมึงปีนขึ้นไม่ได้เหรอ
กด F ไม่ได้ไม่ได้
เอาไฟไฟกูกดใช้ไม่ได้อะ
เอ้าเอ้าทำไมเราขึ้นไปไม่ได้อ่ะ
อ๋อมึงมึงน่าจะเก็บไม่ครบมั้ง
เออเราขึ้นไปไม่ได้อะ
เดี๋ยว
อ่า
ครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ
ตอนนี้นะครับก็ถึงแล้วสักทีนะครับหลังจากที่มีใครก็ไม่เก็บก็ไม่รู้
เออใช่
ไม่ไม่ยอมเก็บไม้กันนะฮะ
ไอ้พวกที่เก็บไม้มันกระจอกจริงๆ
ใครใครอยากให้
เฮ้ยมึงรีบเดินมึงไม่หรอเอ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเอาเป็น
ไปเปิดไปท่านหน่อย
ไอ้นั่นอะไรอ่ะเอ้าอ๋อมันมัน
ใช่เหรอมองชัด
เฮ้ยปรับหมอแล้ว
อ๋ออ๋อมันมันมันเป็นแบบนี้มันมันบังคับเป็นแบบนี้ไง
ซูมออก
จบแล้วจบแล้วนั่นไงประตูทางออกจบแล้วเ
ใครอยากให้
ใช่เหรอ
อาคนตาย
อะไรวะเนี่ย
ทหารน่ะ
ดึง
เอา
เอาอะไรดึง
เอาทำอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ดาบเหรอ
เฮ้ยดอกบอสบอสบอ
ดึงอ่ะ
ไหนบอสเอ้ยบอสจริงด้วยจริงด้วยมันให้ตีบอสใช่มันให้ตีบอสมันมีเลือดขึ้น
สมีบอสมีเลือดขึ้นมีเลือดขึ้น
ไอ้บอสวะ
กูยังเก็บไม้ไม่ได้เลย
เราแค่ตีกันเอง
ไหนว่าบอส
มึงไปยืนตรงนี้
แค่ตีกันเองมั้ง
ใกล้ๆมันมันไป
ดิไปยืนตรงนี้ดิไปยืนตรงเนี้ย
ไปตรงตรงกลางมาเลยตรงกลางมาเลยตรงกลางมาเลยอ่ะ
มีดาบมีดาบ
ทับตัวมันเลย
เอาไปฆ่าคนอื่นเปล่าใครรอดเป็นคนสุดท้าย
ใครอยาก ใครอยากให้ว
ดี
ชนะ
รพจน์ออกจากช่องกดติดไลค์นะครับเอ้ยกดไลค์นะครับ
เกินเกินดูเอาคนเรา
กดอะไรเอ้ยกดอะไรสไลด์เอ้ยกดอะไรกิ้งอ่ะ
แฟร์เวส
มัน
ไม่รู้อะเมื่อ
มีอะไร
มีกิ้งด้วยเหรอ
กี้เรากด เมื่อกี้เมื่อกี้เรากิ้งได้เฉยเลยเมื่อกี้เรากิ้งได้อะ
ตุนน้ำไหมตุนน้ำ กด
เออ
กด E มั้ง
ซีเปล่ากดซี
อ๋อ spacebar
ไงมิติใหม่
นี่นี่ไง
spacebar spacebar
เออ spacebar spacebar ไอ้นั่นบอสปะนั่นบอสปะทุกคนอย่าตายนะ
เฮ้ยอันนี้บอกเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยอันนี้บอกมัน กด shift มัน shift lock ไม่ได้
อย่าตายนะอย่า
เฮ้ยมันมี
อะมัน shift lock
ตายนะ
stamina ด้วยนุ้ยมันมี stamina
ไม่ได้อะเกิน
กด
มัน
ด้วยนุ้ย
กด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  Q กดลอง
ล็อกให้มึงอยู่แล้วมันล็อกให้มึงอยู่
ใครเปิดใครเปิดใครเปิดใคร
กดกด Q กด
เออ
เปิดกูเปิดแล้วกันอ้า
ไม่ใช่สักพักไม่ใช่
เอ้ยทำไมมันไม่เป็นไรวะเอ้ยมันไม่ใช่เหรอ
นี่ไงไม่ใช่จริงด้วย มันไม่ใช่ไงไม่ใช่บอสตัวนี้
อาจจะใช่ก็ได้
ไม่รู้ต้องกด E เปล่า
มาเอ้ยใช่มันขยับ
เดี๋ยวสำรวจก่อน
มันทำโคตรยากมันทำโคตรยาก
มันขยับ
ใช่เหรอ
เล่นเกม อาร์ พี จี
เกมอะไรเนี่ย
บอก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเสียงอะไรอะ
เอ้ยกูตีดาบมันอะ
อ๋อตีดาบเหรอ
อ๋อ
มันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว
เออว่ะ
ตีเป็นจังหวะดิติ๊ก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 
ฮัลโหล ตื่นหน่อย
เอ้ยระวังนะเว้ย
อย่าลืมกด
ตื่น
ระวังนะเว้ย
spacebar กิ้งเลย
เราเรามีเลือดด้วยนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันขยับนี่ว่ามัน
นี่บันไดเปล่า
ใช่มันขยับมันขยับมันขยับ
ขยับนี่ว่า มันมีเลือดเว้ยมันมีเลือดแต่เรา
ไม่อันนั้นเลือดเราไอ้บนซ้ายอะเลือดเรา
ตีดิตีดิ อ่าเออใช่
ถ้ามันให้ทำอะไรวะ
มันบั๊กบอกมันบั๊กบอก
ขยับอ่ะ
เฮ้ยการเดียนเซนเอ้ยออกมาออกมาก่อนออกมาก่อน
มันบั๊กบอกเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยพาขยับแล้วขยับ
เฮ้ยเอาเอาแม่งเอาแม่งเอาแม่งลุมช่วยกันเอ้ยระวังตุนระวัง
เฮ้ยเขาว่าเขาว่าเฮ้ยเกมเกมแม่งมันว่ะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บ
เอ้ยกูฟันหลังกูฟันหลัง
เลือดรีเปล่าเลือดรีเปล่า
ใครเจ็บออกไปก่อนใครเจ็บออกไปก่อนใครเจ็บอ่ะ
เหลือครึ่งนึงแล้วเหลือครึ่งนึง
กดกด
รอรีก่อนรอรีก่อนรอรีก่อน
เคเคเค
เฮียสไลด์ออกมาก่อน
กด
ใครไม่ไหวออกมาก่อนใครไม่ไหวออกมาก่อน
กดกดกด Q ล็อกกดกด Q ล็อกกด Q ล็อก
เออว่ะ
อ๋อล็อกที่ตัวไอ้นั่นน่ะล็อกที่ตัวบอสอ่ะ
เออมาก่อนปิง อ๋อล็อกที่ตัวบอสกดคิวล็อกบอส
อุ้ยเชี่ยจะตายจะตายจะตาย
ออกมาก่อนออกมาก่อน
ไปแล้วจ้า
เลือดรีอยู่เลือดรีอยู่มันจะไป
เฮ้ยสีแดงสีตาสีแดงใกล้ตายแล้วมั้ง
เอ้ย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 มันมันมันเปิดมันเปิดมันเปิดโหมดมันเปิดโหมด
เปิดอันติอันติมาไงมา
มันเปิดโหมดมันเปิดโหมด
ไอ้ตอนนี้นะ
หัวขาดหัวขาดหัวขาด
รอตาย
ไอ้ดอน
หัวขาดหัวขาด เฮ้ยตายแล้วตายเหมือนกันเอาเกิน ไม่เกิดใหม่มาดอน
อุ้ยกูตาย
ไม่เกิดใหม่ด้วย
เอ้ยกูเลือดเหลือน้อยมากกูเลือดโลกูเลือดโล
จะตายจะตายเออเลือดเหลือน้อยมาก
ไม่เกิดใหม่ด้วย
เอ้ย
ไอ้โอ้
เกิน
จูก่อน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 
มันชุบได้เหรอ
จุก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 
เอาจูเกินว่าชุบได้
ไอ้เกมแม่งมันด้วย
เดี๋ยวตัดไป
เกมมันแต่มันผ่านยาก
มันจะตายแล้วบอกมันเลยเปิดโหมดแดงมันจะตายแล้วไง
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปหน้าจอของพี่แทนนะครับ
ตายตายตาย
เอือตาย
เกิดไหนเนี่ย
ดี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 
ของดีของดี
เฮ้ยเกมดี
เฮ้ย
เกมดีเกมดี
เกมดีเฮ้ย
ทุกคนทุกคนผมอ่านแล้วผมอ่านแล้ว
ดีเกมดีเกม
คือ warp มาเลยครับใครแบบไม่ผ่านตรงนั้น
เออจอ เออ
warp มาเลย
ใช่ใช่แล้ว
เฮ้ย
ที่
ครับ
เกมดีว่ะ
ของดีของดีของดี
นี่มันดีเกมนี่นานี่มันดีเกมนี่นา
เกมดี
ไม่ไม่อย่าอย่าอย่าเอาไปเทียบกับดีเกมอย่าเอาไปเทียบกับดีเกม
เนี่ยแม่งไม่มีใครเห็นกูเลยนะ เนี่ย
มันสุดยอดไปเลยนะทุกคน
ทำไม
มันคนละชั้นกัน
เกมไม่รู้นะครับกด spacebar นะครับกด spacebar
ไอ้เอ็กคาลิเบอร์เจอกูแน่
กดกดกด spacebar dash
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแทนทำไมมัน เวลาเลี้ยวอะมันเหมือนแบบว่า มันเหมือนแบบใช้ฟอร์ดเอ้ยไม่ใช่ฟอร์ดไหน
เอาฝั่งไหน
ฟอร์ไนท์
<laughs> มึงลองแบบหมุนรอบตัวดิมันเหมือนแบบว่าเล่นเดดบายหลบอะ
เออใช่ใช่
ไม่ไม่คือคือให้กิ้งส่วนทางกับบอสด้วยเวลาบอสตีอ่ะมันจะหลบได้
เออ
ไปทำแบบที่กูทำ
เออว่าเหมือนไอ้นั่นวะเหมือนว่าเจ็ดสิบสองวะเจ็ด
เอซิตี้
คนเก่ง
สิบสองไม่เจ็ดสิบ
เออสอง
แล้ว
สอง
แล้วแล้วมันดูเลือดบอสไงอ่ะ
ไม่
เจ็ดสิบสองมันมันชื่อว่าเจ็ดสิบสองจุกหรืออะไรนะเลยลืมแล้ว
เอตี้ เจ็ดสิบสองมันชื่อยูทูบเบอร์
เออนั่นแหละเจ็ดสิบสองไม่แต่ชื่อแต่ชื่อในที่ชาจุกอะเจ็ดสิบสองเป็นคนคิดนั่นแหละแต่ว่าได้ชื่อท่ามาคืออะไรเนาะ
ไม่ชื่อ หกหกหก
เมื่อไหร่จะตื่นวะ
หกเก้าว่าหกเก้าหกเก้าห้าหกเก้า
ตื่นเลย
เฮ้ยเกมดีเนี่ยเขาแบบ save ให้เราทำไม
เออใช่
save ไว้แบบ
มันง้างได้นะมันง้างได้นะมันง้างได้
ว่ามันหนึ่งกับสองอะมันแบบยังทำไม่ค่อยดีอะ
ใช่เหรอมันง้างได้เหรอเออว่ามันง้างได้
เฮ้ย
แรงขึ้นเหรอวะ
ชาร์จ
น่าจะแรงขึ้นนะถ้ามันง้างได้ขนาด
เนี่ยชาร์จชาร์จแล้วมันพุ่งเข้าไปได้หรอ
ลองดูดิ
เฮ้ยออกถอยมาก่อนมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วถอยมาก่อนมันจะมาแล้ว
ชาร์จแล้วพุ่งไม่ได้
แล้วใครมันปรับเป็นไอ้ไอ้อะไรเนี่ยเกินปรับเองปรับตัวสี
นี่ไงมาแล้ว
สีดำแล้วไปในทำไม
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวรอแม่งตื่นก่อนเดี๋ยวกูให้ล็อกโอเค
มาเดี๋ยวเปิด มา
รอรอมันตีก่อนรอมันตีแล้ว
ช่วยกันอันนี้ช่วยกันอันนี้ช่วยกัน
ค้าง
พุ่งเข้าไป
อันนี้ช่วยกันอันนี้ช่วยกัน
ค้างเอาเกินมันไม่เห็น
หนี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 ถอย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 
ไม่ถอยไม่ถอยชายชาติทหารเขาไม่ถอยกัน
ไม่โดนวะ
เนียนเนียนเนียน
เดี๋ยวกูชาร์จเดินเข้าตรงๆ
เอ้า
พี่ผมไม่โดนผมไม่โดนเลยผมไม่โดนเลยครับผมไม่โดนเลยครับ
เฮ้ยกูโดนกูโดนไปแล้ว
โอ้โหโอ้ใครเลือดน้อยมึงออกไปเลย
โดนโดนไปรอบเดียวอะโดนไปรอบเดียวอะ
ถอยก่อนถอยก่อน
จะตายเด้อ
ขอฮีนก่อนขอฮีนก่อน
ตายนะครับ
เอาไอ้ตุนแม่งชาร์จเลย
ตายนะครับ
เกินชาร์จชาร์จชาร์จตั้งนานไม่โดน
จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
เออ เฮ้ยมันแดงแล้วมันแดง
อ๋อเอ้ยเกินมันแดงแล้วมัน
เอ้ยมันมันแดงแล้วมันแดงแล้ว
แสดงว่ามันใกล้ตายแสดงว่ามันใกล้ตาย
ระวังระวังระวังมันแรงขึ้นมันแรงขึ้น
มันตีมันมันตีเร็วนะครับมันตีเร็วนะครับจะต้องแบบ
เฮ้ยแรงจริงแรงจริงแรง
ตายเลยโอ้โห
ตีตีแล้วก็แดดตีแล้วก็แดดตีแล้วก็แดดอุ้ยเจ็บหืมตอนนี้ท่านตอนตายแล้วนะครับ
ต้องตีแล้วก็แดนไปด้านหลังเขานะครับ
ไอ้ดอนไอ้ดอนมึงจะตายอยู่คนเดียวนะเว้ยทำ
ไอ้ตายตาย
ตีแล้วก็แดดนะครับ ตีแล้วก็แดดตีแล้วก็แดด
ไอ้ดอนไม่ได้ตายคนเดียวแล้วไอ้ดอน
ตายแล้ว
เนียนเนียนเนียนเอาตายเลย
ไม่ได้ตายคนเดียวแล้ว
ตายแล้วเกินตายอย่างไง
อยู่กับกูก่อนอยู่กับกูก่อนใจเย็น
เฮ้ยเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยอ้อตาย
อยู่กับกูก่อนอยู่กับกูก่อน
อ้าวพุทธอยู่คนเดียว
ไม่กูอยู่ไอ้พุทธ
อ๋ออ๋อ
เอากูตาย
เอาเหลือแค่กูเกิน เดี๋ยวผมเจอแชร์เลลิเควียมไอ้เลลิเควียมเฮ้ย เฮ้ยกูโหดนะเว้ย
<laughs>
มาดูครับว่าพวกผมจะใช้กี่รอบในการชนะด่านที่สาม
อย่า เฮ้ย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่เลลิเควียมแต่เลลิเควียม
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปตอนเจอบอส
เดี๋ยวจะเร่ง speed เดี๋ยวจะเร่ง speed ให้นะครับ
ไปสองวิ
เออไม่ยังเกินในตุน
เออ ตายปุ๊บอยู่ดีๆสองวิไอ้พุทธบอกบอสตายแล้ว
อ๋อตลกมากเลยรุ่นนี้มุกกันเลยว่า
มันไม่ได้ตลกเว้ยมัน
มัน
เสร็จเงียบไปเลย
เอ้ากูหันหน้าไปทางนี้ร้อนเอ้า
อ๋อ เมื่อกี้มันแล้วเสียงเงียบไปเลย
โอ้โหผมนึกว่าเกมแบบทำเสร็จเรียบร้อยดีที่ไหนได้แบบทำเสร็จไปสามวันแล้วก็ทิ้งไปสองปีไม่ทำต่อ
นี่เรารู้แล้วทำไงดีตอนแรกให้ทุกคนมายืนสี่เอ้ยให้ไปยืนแบบตรงขอบมุมเว้ย เชื่อเราเชื่อเราวิธีนี้ได้ผลชัวร์
พักบอสบอสไปไปมามาแบบบอสยืนอยู่นิ่งๆแล้วตาแดงเพราะว่าเราตีมันจนเกือบตาย
เอ้ยเรารู้แล้วเรามีวิธีแล้ว
มายืนใต้ใต้วางของมันก็ได้นะ เนี่ย
วิธีก็คือกดปิดไมค์เล่น
โหดขึ้นนะ
เกี่ยวอะไรกันวะไม่ต้องต้องเปิดเปิดกล้องเล่นเปล่า
โหดขึ้นไงปิดไมค์เล่น
ไอพีเปิดเปิดกล้องโชว์หัวโล้น
เฮ้ยอย่ามาอย่ามาบังวิ vision กูดิ
เออว่ะไม่ไม่โดนจริงว่ะ
ยืนตรงกลางขาวเนี่ยไม่โดนใช่ไหม
ใช่
เนี่ยตาแดงแล้วเนี่ย
เอาแน่ๆตาแดงแล้ว ถอยถอยถอยก่อน ไอพีสู้ๆพี
เชื่อกูยืนตรงกลางขาวไม่โดน
แต่บอสมันมันเดินตลอดเวลาดิ
เออพอมันตาแดงมันเดินตลอดเวลา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหวี่ยงอ่ะมันหลบไม่ได้เว้ย
กูเดินสำรวจเหมือนปีเลย
เฮ้ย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 เลือดเลือดเหลือแบบติ่งเดียวอะ แบงค์เราเรามายืนรีเลือดกันเถอะ
เลือดกูเยอะแต่กูแมวตอน
เออเลือดเลือดกูแบบน้อยมากแบบน้อยแบบน้อยมากอะแบบโดนร่างเขียวตีทีเดียวตายอะ
กูว่าร่างเขียวร่างแดงก็ตีเท่ากันนะแต่มันตีเร็วกว่า
ตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ้าวตายแล้วเหรอ
เอาบอสตายแล้ว
เห็นปะ
กูก็ว่าทำไมอะไรวะทำไมแบบ
เกิน
มันไม่ล็อกให้กู
ปิดไมค์เล่นไม่ได้ผลมันได้ยินเสียงเพลงใช่ไหม
เป็นไง
วันนี้เสียงเพลงใช่ไหม
ตายยัง
มีคนหนึ่งตายมีคนหนึ่งตายมี
เมื่อกี้ เราเรา
ไปดีกว่า
คนหนึ่งตาย
เราตายไปคนเดียวเราตายไปคนเดียว
ช่วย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 เดี๋ยวช่วยไม่ได้นี่หว่า
ปิดไมค์เล่นไม่ได้ผลมึง
เอาผีต้องโซโล่
ลืม
เออเอาละครับเราก็เล่น chapter สามไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพี่ดอน
ไม่ใช่ครับทุกคน มันไม่
เอาไอ้ดอน
อ้าว
ผ่านต่างหาก
เออตอนนี้ chapter สี่ยังไม่มานะครับก็เออถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ให้ช่อง
ด้วยนะครับ กระทืบไลค์ให้ถึง
ดีซีเดียด้วยนะครับ
ห้าหมื่นไลค์
เฮ้ย ขอซับดีกว่าครับขอขอซับ
อ่าคลิปนี้ไม่มีผู้ติดตามแจกหนึ่งล้านบาท
เฮียมึงแจกคนเดียวนะ เงินมึงนะกูไม่สนนะ
เออ เออเออถ้าชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์กด subscribe ต่อยแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย